ก็จะมาเล่นเกม Kick the Buddy นะครับ นี่แน่ตายซะ นี่แน่ตายตายตายเออนั่นแหละ ปุ้มตายเลย เลย เลื่อย
Oh, gracious me.
ระเบิดระเบิด
Never sleep again.
นี่แน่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  นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายตายเออ ตายเลย อัปเกรดได้เงินห้าร้อยบาทนะคะ กดตรงปืนแล้วก็กดตรงนี้ นี่แหละ เมื่อกี้โฆษณานะครับ นี่แน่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 ตายตายตาย
I can't take this. Ow, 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 ow!
ฉลาม งั้นเรากดก็ได้นะครับเราจะเลือกอ่า อันเท่ๆนะครับเอานี้ดีกว่า เท่นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อ เอาชื่อเอิม นี่นะครับ โอเค ฉลามกินกิน เขาซะ ตายฮอทดอก อุ๊ย จะเป็นฮอทดอกนะครับ เดี๋ยวให้มันกิน อุ๊ยเลื่อยด้วย นี่แน่
This is not what I meant by being cut. Oh! Oh! Whoa! Just a little off the top, please.
ทีนี้เรารวยแล้ว
Oh, God! That's not right. Don't talk about my stuffing. This is not what I meant by being cut.
ตาย
Nothing is safe.
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตาย ขออภัยด้วยนะครับ ที่กดผิดนะครับ นี่แน่ตายซะ kick the buddy ตาย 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 นี่แน่ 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 อย่าดิ้น อย่าดิ้น นี่แน่ นี่แน่